งัวน้อยงัวน้อยตัวใดเสียเมื่องัวทั้งผู้เสียงจะให้ FC ไปซื้อ ตัวใดขึ้นว่าเสียเมื่อ เสียพี่น้องเพิ่นซื้อ
นี่เด้ แม่สาวงามๆสองตัว
ตัวใดแน่ตัวใดแน่เบิ่งเบิ่ง ตัวไหน
นี่
อ้าว8,000
ครับ
ตัวใดก็
9,000
9,000
ตัวนี้ก็8,000
8,000
ครับ
5,000
5,000
อ้าว สวัสดีครับสวัสดียามเช้าเช้าครับพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่15พฤศจิกายนพี่น้อง วันนี้มีโอกาสมาตลาดนัดโคกระบือแยกกันช่างพี่น้องบนหลังจากบ่ได้มา หลายนัด บ่ได้มาเกือบ เดือนพี่น้อง บรรยากาศกันยังคึกคักคือเก่า ตลาดแยกกันช่างพี่น้องอากาศหนาวเย็น อ้าวพอได้จากมาก็มาได้ มาเบิ่งความคืบหน้าราคางัวก่อนพี่น้องพ่อใหญ่บ่ได้มาหลายนัดจักเป็นจังไดราคางัวก็ได้ เปลี่ยนแปลงทุกนัดเด้พี่น้อง โอ้งัวหน่อยก็หลายคือเก่า มีพี่น้อง FC เพิ่นจะเบิ่งงัวหน่อย เพิ่นทักมาหาคุณอะไรหยังล่ะวุฒิพงษ์เพิ่นว่า เอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งจักบาทก่อน
โอ้ยเป็นจังซี่ <laughs> โอเค
บ่ได้มาจักเทื่อเป็นหยัง
นี่เบิ่งนี่เขาให้จักบาท
ใส่ หน่อยๆนี่ จักพัน
น้อยๆจักพันเช้า 3,500 นี่เพิ่นว่า
จักพันก็จักพันก็ซ้ำนี่ ห่วยยังสิขายได้หลายแท้
มันเป็นบ่าวเว้า
บ่ได้หลายมันอีต้นศาสตร์ผู้เขาไปซื้อน้ำบานเนี่ยมันยังเหรอขาย5-6,000ซ้ำนี่เขาว่าไปซื้อมาให้เขา3,000เขาก็ให้หัวแหละเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งขายแหน่เขาว่าเนาะ
เดี๋ยวมึงเพิ่นขายเนี่ยตัวละ5-6,000นี่หน่อยหนึง
มันนอนตื่นใหม่มันละเมอ
โอ้ยนอนตื่นไหม เอาไปคือเห็นยันอยู่ของไป ซื้อเขาในแม่เนาะนี่เด้เจ๊จอยนี่แก่ๆนี่มันได้จักบาท
ขายเขาขายแล้วขาย 5,000บ่
ฮอด มันใหญ่เนาะ เอางัวอ้วนกับในห้างเวียดเพิ่นซื้อคือเก่า เนาะขายตับขายดิบขายดีงัวเนื้อสำหรับงัวเนื้อที่พี่น้องโค้งใหญ่ๆเป็นอย่างไรซองพ่อลูกนี่ ใส่ละงัวให้เบิ่งงัวนำแน่ใส่เอางัวยังมาคู่มือนี่
นี่ของพ่อใหญ่ค่ำของพ่อใหญ่ค่ำ
ของ ได้ปานใดจังสิ
ข่อยบ่มีงัวมีแต่พ่อใหญ่ครับ
งัวเลี้ยง
คู่นี่สิเอา 3,000
ฮะ
13,000
13,000 6 2 12 6,500บ่ เออสมมาพาควรอยู่ บ่ทันได้แพงตัวละเนาะ
เออแต่ว่าบ่มีคนซื้อ
เนี่ย ว่าสิเอาบ่มีคนซื้อ บ่ทันได้แพงเลยพี่น้องงัวก็ยังพอเบิ่งอยู่เด้ ตัวละ 6-7 พันก็ได้ ยังพอซื้ออยู่โอ้สันว่าซั่น เออขนาดบ่ทันได้ต่อ บัดงัวจังซี่คือได้ขายบัดงัวจังซี่ ฮะคือพี่
ว่าจังซี่ขายหน่อยๆเนาะขายตัวละ6-7 พันมันก็ได้ขายอยู่
โอ้ซะพอได้ขาย
ผู้ใดขายหน่อยผู้นั้นได้ขายผู้ใดขายหลายบ่ได้ขาย
ต้มบักใหญ่หนึ่งขาย 6-7 พันโอ้ยไปหาหลักของไผมา ได้จักพันก็บอกอีหลี
ไอ้
ได้จักพันก็
ไอ้ก็ ตัวใดก็
ดีๆ
ตัวนี้นะ
เออ
11,000
แม่บักใหญ่
11,000
เล่เฮาเด้
ตัวเลข 22,000
โอ้เล่แพงเนาะ งัวเล่เป็นราคามันก็งามพร้อมละวะบ่แม่นว่าสิ่แพงเบิดซุแนวได้ล่ะ
แม นแต่ว่าราคาห้องดอกราคาขายจักสิอยู่จักบาทบ่
เอ อ โอ้งามอยู่งามอยู่มัก
จักเพิ่นสิให้เท่าใด
นำอยู่เขาให้มาเท่าได้แหละซ้ำนี่
เขาให้ 20,000
ฮะ
20,000
เออ เอา โอ้คุณครูคือได้งัวงามแท้ คือได้งัวงามแท้
เหลือแค่นี้ครับ
เหลือสอง
เขาให้ผม5,300แล้วครับ มันหนักตัวนั้นนะ ใช่ มันหนักตัวนี้
5,000กว่าบ่
ครับผม
ที่ขายพ่วง
แม่นครับ
เออ
กันแยกตัวนี้ได้6,000ก็จะขายครับ
แม่นอยู่เนาะงามอยู่ เออก็เป็นตาได้คือว่าตัวนั้น
ตัวนั้น5,800ครับ
บ่ได้เอาเบอร์โทรดอกพี่น้องได้ขายอยู่ดอกงัวเลี้ยวเบิ่งล่ะบ่อยู่แท้ได้ขายแท้ล่ะ
เหลือซ้ำนี่ครับเหลือแต่ลูกมัน
โอ้เก่ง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  มันก็เป็นตาซื้อไปเลี้ยงแหล้วตัวนี้เนาะ5,300เนาะมันก็บ่แม่นตัวน้อยๆน่าจะได้เม็ดแล้วล่ะพี่น้องนี่ เอองามของเราอยู่ ผ่านอยู่ ได้เงินอยู่ดอก มันบ่มีเด้ก็สิว่า <laughs> งัวน้อยโซนนี่พี่น้อง ส่วนมากไปอยู่นำแต่เซียนทั้งหน้าเพิ่นงัว เพิ่นจับไปไว้เบิดเลยพี่น้องคนเขาซื้อแต่มื้อวานนี่สงสัย งัวมันก็เลยเหลือน้อย เจอปรมาจารย์อีกแล้ว ใช่ล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะได้จังได้มื้อนี้
นี่เจ้าจ้อยนี่ละ
เจ๊จ้อยนี่เฮ้ยเจ๊จ้อยนั่นเฮ้ยเจ๊จ้อยนี่
นั่นซับ นี่ก็แม่นนั่นก็แม่น
เมืองจังสี่จักบาทฮอด 4,000 อยู่บ่นี่
เออ นั่นมันเลยก็นั่นในห้องหาที่มา
ห้องหาที่มา
เออ
ซื้อมา 4,000 ห้องไปเพื่อไป 1,500 ใครได้จักบาทก็เอา
เอาตัว
ตัวนั้นเด้เจ๊จ้อยนี่เด้
เออนั่นห้อง65
ห้อง65ห้วยมันแม่นบ่ตัวนี้
นะ
มันแม่นอยู่บ่65ตัวนี้บ่น่าจะใส่นะ ฮะ
คิดว่าได้สิได้
ฮะ
เจ้าเท่าไหร่เท่าไหร่กัน
คิดว่าสิได้เท่าใดคิดว่า
บ่ฮู้เขาให้5,000บางอัน
สมควร <laughs> สมควรอยู่ มันบ่มีเนื้อเด้ก่อนสิว่าสมควร บุญบาปตัวนี้ซื้อมาฮอด 4,000 บ่
อันนี้4,200แต่ว่าก็สิหา5,000
ก็ธรรมดาละเว้ยเพื่อสิได้มา 4,000 มันก็บ่ตัวน้อยปานใดเด้
บ่น้อย
ก็สมมาพาควรแล้วเนาะโอ้ยบ่ได้เจอหน้ากันจะเขือเป็นจังได
โอ้ย น้ำท่วมแน่ฝนตกแน่บ่ได้มาเลย
โอ้ใจแม่นคือกันคัก เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด
บ่
คันมาตากข้าวมื้อใดก็ตกห่ำมื้อนั้น
แม่น อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรทุกอย่างกลัวคือเก่าเด้
บ่แล้ว ตากอยู่โซนบ้านทั้งนี้อีกโซนบ้านทั้ง
เพิ่นเหลืองัวงามตัวหนึงบ่ได้ขายเลย
ยินบ่ ตากอยู่โซนบ้านทั้งนี้ตกทั้งนี้โซนทั้งพุ่นบ่ตกได้หม่องนี้ตากข้าวมันตกหม่องหันฝนน่ะ
ยังว่าเกี่ยวอยู่สองหน้าอยู่บ้าน
นั่น
ยังค่าน้ำ
อันนั้นเบิดฝนละเบิดฝนนั่นละน้ำหักบ่แห้ง
ฝนเนาะฟ้าเนาะ
ว่าได้ง่วงงามมาบ่
ง่วงงามมากง่วงงามมาก
หมื่นเท่าไหร่
ว่าจะได้13,000นี่ล่ะ
งัวพ่อใหญ่ลุกพี่น้อง 13,000 เพิ่นว่า
ง่วงงาม
งัวงาม เม็ด20กว่าๆ โอ้เรื่องงามตัวเนาะงามของลาวาล่ะเว้ย
เอาเดี๋ยวไปเลี้ยงแล้วพ่อใหญ่นั่น
มาพ่อใหญ่
ไปจะไปเลี้ยงไหมแม่ใหญ่แม่ใหญ่
ได้ดอกนี่ มันละงาม
มาต่อใหญ่มาต่อใหญ่
เมื่อช่วงนี้ซื้อไม่ได้ซื้อได้ช่วงนี้
ทีมนี่ลุบก็ขาย ทีมนี่ลุบก็ขาย
ไปเลย
เอา มาเบิ่งหมองตีให้แน่นี่ตีมันหมองไหนมาเบิ่งให้แน่นี่ ตีหมองไหนมาเบิ่งดู
แต่สีก็กินขาดแล้ว
บ่ให้เพิ่นมาตีเพิ่นสิตีหมองไหน คันเพิ่นสิซื้อน่ะ ห้อง 13,000 มีปันเงินปันคำอยู่หม่องนึง ไปมากะต่อเพิ่น เขาให้จักบาทแหละสูงสุด
พัน
ให้ 1,000 10,000 อดบ่ได้ดอกขายคือเก่าล่ะเจ้านี่
เอามาขายเอามาขายบ่แห้ง
บ่ได้บ่โทษดอกพี่น้องทีมนี้อดบ่ได้ขาย
ผมเมื่อทั้งกระถล่มคือกัน
นั่น แกมือให้พร้อม
ทางเมื่องัวทางเดียวกันสับตัว มาต่อเบิ่งไงแกสิแกเมื่อให้พร้อมส่ง
แกเมื่อถือราคาแกฟรีอีกต่างหาก
นั่น
มันยากดิ
ให้เท่าได้ไงคิดว่า
มันบ่มีเลยไง
ไปแต่ได้กินเรียบร้อยอยู่บ่ให้เบิ่งดู
มันบ่มีอะส่งมึงก็ส่งฮอดบ้านเลยนั่งไปนำกันเลย
โอ้นี่ไกลๆเนาะมันเกลือไกลๆ
เออ
บ่ยากได้นี่เราก็เมื่อนี่เราก็เมื่อทางนั้นอยู่
เออเราก็เมื่อทางนั้นมืดหลุดนี่ แต่ว่าซื้อที่ผมน่ะ
ให้เพิ่นหลายปานใดใหญ่ขึ้นว่าเบิ่งสายตาผู้ซื้อก่อน
แกเมื่อก็ได้
หมื่นเท่าใดกันคิดว่าสู้ได้ คิดว่า
12,000 ตอนนั้น 13,000 บาทนี่ เอาอีก500ไปพอไป
เอาสิส่งให้
เออ
นี่ผู้พี่ส่งก็มี
บ่ได้เสียค่ารถ
บ่ได้บ่สิบ่ได้ไปดิ
เออแต่ค่ารถให้เท่าไหร่ล่ะเอาสุด
เมียน เพิ่นที่นี้ก่อนเพิ่นที่นี้ก่อนโอ้ยนายคนเด้ แม่นี่ซื้อฮอด 4,000 อยู่บ่นี่ ฮะเพิ่นซื้อได้ฮอด 4,000 อยู่บ่แม่น ฮอดอยู่บ่ ห่วยสร้างว่า
สองตัวถือว่าหมื่น
10,000 ตัวละ 5,500 เออ มันก็โค้งเด้ตัวนี้มันก็ยังสาว เพิ่นนั่นจนสิเบิดสภาพแล้วเพิ่นน่ะโอ้ยกันเขามันพุ่นน่ะ ว่ามันซื้อมาฮอด 4,000 บ่มันก็สิหันแล้วเนาะตัวนั้นตัวนี้4ตัวนี้5เนาะบ่
ตัวเดี๋ยวบ่ถึง4
บ่ถึง4แล้ว เออว่าซั่นคือ พูดน่ะเบิ่งกันเขาเพิ่นเนี่ย เขามีน้องเบิ่งงัวหน่อยโอ้ไปส่งคือคนละทางเนาะบัดนี้เนาะ FC เพิ่นว่าให้เบิ่งทั้ง แพงอยู่เด้ข่อยว่า ราคาจังไดก็คืองามถึงว่าหลีเฮาราคาจังได๋งัวหลี
ห้องไป 8,000
ตัวละไล่ละแม่นบ่
สี่โต้
ใส่
นี่สี่โต้
1 2 3 4ตัวนี้หานั่นบ่แม่นบ่น่ะ
แม่นอยู่แต่ว่าห้องนี่สี่โต้
เออ ห่วย
แต่ว่าบ่ได้ขาย
อุ้ยผู้นั้นให้ราคาบ่
เพิ่นให้อยู่ เท่าไหร่เพิ่นให้ ต้นละ7
ตัวละ7
7ลูก
7ลุบ มีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเขาจากได้งัวเหลี่ยไปเลี้ยงพี่น้องตัวนั้นจักพันก็เหลือ6บ่ตัวนั้น
6,000
6ชุดนี้8ตัวผู้โอ้เป็นตะเบิง
ผู้ล้วนๆเลย
สองตัวนี่น่าจะได้เม็ด ตัวนี้อยู่ประมาณ70หรือ80นี่ล่ะตัวนี้
โอ้ยเราบ่ได้ยินหรอก
อิหยังล่ะ พ่อเบิ่งไปงัวเหลี่ยหน่อย 7-8 พัน เอาหามีผู้อยากได้
ห้องไว้ตัวละ8,000
บ่โทรไปกันเลยบ่โทรไปหามีผู้อยากได้
087
อ้าวว่าไป
257
เอาถ้าอยากได้พี่น้องงัวเหลี่ยเหลี่ยหน่อยๆ FC เพิ่นว่าอยากได้งัวทั้ง อยู่ทั้ง ผู้สิงห์ทั้งคู่ขัน บ่มีงัวพี่น้องเดี๋ยวออกไปจังสิเบิ่งให้ ตัวนี้ก็งามๆตัวนี้ก็ ตัวนี้ที่ใส่เลือดหลาย ของเสี่ยแว่นบ่ โอ้ของเสี่ยแว่นเพิ่นโอ้ของอันนั้นเพิ่น โอ้เจ้านั่น ของคุณครูเพิ่น ของอาจารย์เพิ่น งามขนาดใส่เลือดได้ขนาดเลย
เอาน้องสนมไปห้อยมันสิแยก
งัวน้อยงัวน้อย งัวน้อยพ่อกล้อง
ครับผม
จังได้ก่อนราคาเพิ่น
5,500ครับ
ตัวเมียเท่าไหร่
ราคาสำคัญครับ
5,500
ของเดียวกัน
5,500ตัวผู้ต้นนั่นก็ตัวผู้
ตัวผู้สอง
5,500ยังพอซื้ออยู่พี่น้องงัวหน่อย ยัง พอซื้อยังพอซื้อบางทางหนาเพิ่นนำเนี่ย
โอ้ยกำลังเอาจากของ
โอ้ย จังแม่นเกี่ยวเขาแล้วจังแม่นไปตาไปเลี้ยงเลยพี่น้องตัวละ5,000ท่านได้ต่อได้นี่ เออบ่ท่านได้ต่อบ่ท่านได้ต่อ
เราได้บ่ใกล้ๆนี่ส่งฟรี
เออใกล้ๆส่งฟรีใกล้ๆกับบวกค่าน้ำมัน
ครับ
พอต่ออยู่เอาพอ บ่โทรบ่โทรไปบ่โทรไปเฮา
087 878 2344
พอเลี้ยงอยู่ บ่แพง ถือว่าบ่แพงเลยซ้ำนี่เนาะ
ครับคุณ อนาคตอนาคต
5,000ยังต่อได้อีกอยู่คันบ่ต่อก็ไปส่งรถ โอ้บักเถิกนั่นคือบ่ทันมีผู้ซื้อว่ะ
สั่นไหนราคากัน
คักเนาะ คักคักคัก
หาแม่ หลวงแม่
มาเสียอันไปแม่มาเอาแม่มาเอาแม่ ห้วย ทีมเฮาเนี่ยเอาแก่หนาวไปใส่เบิดเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แก้หนาวอยู่นี่ละ อันแนวแก้หนาวนี่
โอ้ในแก่หนาวทางคนกับผู้ขายยังอยากขายบ่ถึงว่าไดเลยตัวนี้ ใส่ละใส่ละเหลือหลายปานใด
เข้ามาแม่เข้ามาแม่ ขึ้นขึ้นขึ้น
เหลือหลายละจักบาทเหลือหลายละจักบาทช่วงนี้
ตัวนี้เหลือ 9,000
9,000
ครับ
โอ้งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง
อ้าว
ตัวนั้น 8,000 7,000 งบสองนั่น
นี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่
นี่งัวหมูคน
นี่แม่ตัวนี้เนี่ย
งัวยายเตี้ย
โอ้ อันนี้ 9,000 สีงาม อันดื้อๆนั่นเด้ดื้อๆนั่นเด้
อีดำดื้อ
7,000
อีดำดื้อ
ดำดื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ขายเพิ่นเท่าไหร่น่ะถามเพิ่นนั่นอีดำดื้อๆนั่นอีดำเจ้านั่น ขายจักบาทนั่นอีดำเจ้านั่น
โอ้
ไม่เท่า
เนี่ย
บ่ได้บ่ 7,500
ได้แล้วเนาะในผู้เพิ่นซื้อมันก็ให้โลดแล้วเนาะ
ใช่แล้วผู้ซื้อ
7,000พี่น้องโอ้ยพ่อไปเลี้ยงอยู่
พ่อไปเลี้ยง ตัวนี้ก็บ่ฮอดหมื่นได้อีกบ่
ใส่ ตัวนี้พ่อรุ่นอยู่ตัวนี้
ตัวนี้ขาย 9,000 ก็ขายไป
นี่พ่อนี่แห้งถือแห้งพ่อนี่
ทีมงาน ทีมงาน
เจ้าซื้องัวน้อยบอกละ
ซื้อของเราเมื่อคืน 5,500 มานำหาเรา
โอ้
เราไปใส่
นี่
นี่บ่ตัวนี้บ่
นี่เจ้าของเพิ่นเสื้อแดงจ่ายนำผู้นี้ก็ได้
ซื้อกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ต้อย
ฮะ
เอาเงินกับเสี่ยต้อย
โอ้
ซื้อกันแล้วบ่ตัวนี้ก็ได้
ยัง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 
ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ก็
ตัวนี้เหลือ 5,500
ตัวนี้ติดเลทเด้นี่
แม่น
4,000 5,000 หลายตัวงัวมื้อนี้
โอ้ยหลาย งัวน้อยบ่มีทั้งนั้น มีแต่งัว
นั่นเด้ นั่นเด้ จังซั่นนี่ ตัวนั้นก็สิบ่ท่อกันนั่นบ่
ตัวนั้น 6,000
มีเนื้อขึ้น เออ มีเนื้อขึ้นมาแน่ เออ 5,000 6,000 7,000 มีตัวนี้ 9,000
ซื้ออันนั้นเบิ่งละ ผู้ซื้อพ่นนั่นบ่
เออ ตะพ่น ตะพ่น ตะพ่นนั่นละ
เออ แม่นแม่นแม่น
โอ้ เป็นตาซื้ออยู่พี่น้อง
แม่น
สูสีกับเพิ่นเบิ่งมาหันตัวละหมื่นกว่าบาท
บ่ หา
บ่ ตัวนั้นมันก็งามพู้น เขาซื้ออะไรจะนะเขา
นั่นละ ตัวนี้บ่เอาพอหมื่นเลย
9,000 9,000 เอาเบอร์โทร เบอร์โทร นำไผ นำไผ เอามา เบอร์โทรไป
094
094
259
259
ขายกล้วยย้อนเหล้า
3155
3155 ทีมงานนี่ขายงัวถืกเด้ ทีม
แม่น
ทีมงานชายอิสระ
เออ ได้หน่อยหนึ่ง หน่อยทิ้งหนึ่งก็เอา เพิ่นขายงัว
บ่หลาย
เออ โอ้ โอ้ มาแก่ๆ นั่นคือบ่ทันได้ขายหนอ
เออ ของนี่ละ ของร้าน
ร้อยนั่นบ่มีคนซื้อบ่ เฮาซื้อแต่งัวน้อย
ซื้อแต่เพิ่นให้ลุบทุน เพิ่นให้ 14,000 บ่ ก็สิเอา 14,500
โอ้ย น้อยๆ หนึ่งก็ยังบ่ให้กันอยู่เนาะ ผู้ซื้อก็เนาะ ร้อยหนึ่งก็บ่ได้แล้ว เฮาเอามาก็หากำไรเนาะ จักสิว่าจังได๋เนาะ ให้ขายได้ขาดทุนมันก็แย่เด้เนาะ
แย่แล้วก็
โอ้ มันก็แก่ก็อันนี้ ยังถือบ่ได้มันถืกอยู่เด้ ควายคู่มื้อเจ้าของมันหายาก โอ้ย หิวกินเฟือง กินเก่งขนาดเลย มันบ่ค่อยมีเจ้าของควายคู่มื้อนี่ มีเขาก็ให้ถืก
ไล่นี้กับวันนี้
45,000 ทั้งแม่ทั้งลูก มันให้จักบาทก่อน
36,000
โอ้ย ที่ขายเป็น
บ่ขายอยู่ มันเบี้ยสิสีทั้งที่ปรับหนัก
เออ เบิ่งดูพี่น้อง
สีรถกับสีนับ
นี่แหละก็บ่อยากลงราคาควาย มันถืกแฮง
แม่น
บัดนี้ไทบ้านเพิ่นก็จะคิดว่าจังได๋เนาะ บัดเอาไปซื้อเนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง แม่บักใหญ่เด้นี่ สองโตแม่ลูก 45,000 ผู้ซื้อให้ 36,000 โอ้ย มันก็ขายบ่เป็นเด้อ ผู้ใดซื้อมาก็ขายบ่ได้ในแนวนี้เนาะ
บ่ขาย เอาเมือเลี้ยงเอาขี้
แต่ว่าก็วนบ่หนีเลย เฝ้าเลย
บ่ให้หนีก็บ่หนี
เออ หากให้ถืก
ให้ถืก
โอ้ย
มันให้อะไรเช้า 30,000 พัน บ่ 40,000 พันยังบ่ขายอยู่
ก็สิแม่นล่ะเว้ย แม่ใหญ่ปานนี้ สิขายจังได๋เป็น 30,000 กว่า แต่แม่นี่ซื้อมันก็ 30,000 กว่า
30,000 กว่า
แต่แม่นี่ก็ 30,000 กว่าแหละ ลูกมันหั่นก็หมื่นกว่าบาท
แม่น
โอ้
ไล่ย่างนึงเนาะหัวหน้าเนาะ
พอ ขาย
1,000 ขาย ขาย 10,000
แต่แม่มัน
แต่แม่
เออ 31,000
ขายเลยเด้
แม่ลูกจักบาท
แม่ลูกมัน 13,000 40,000 ยังวะ ยอมขาดให้
หลอดสี่
บ่ หลอดสี่บ่ขายดอก
7,000
เท่าใดก็บ่ขาย กันหลุดสี่
เออ
จักบาทขาย
ขามสี่ไม่ขาย
โอ้ย งัวจังได้มาหุ่นคือเจ้าของมาแถวบ้านนี่
ตัวใด
<laughs> ย่างกะสิล้ม
บ่ บ่ ดูโต โซ่ โซ่ ควายกินหญ้า
ถืกพี่น้อง ถืกควายนี่ถืกแฮง
ตามสิไปหาไว้กิน
แหม กับเจ้าของมันจักไผเป็นไผ หุ่นแหม หุ่นงัวกับหุ่นเจ้าของงัวจักไผเป็นไผ
ให้จักบาท
3,000 เท่าใดซื้อ โอ้ ว่า 3,000 ตอนยังให้ 3,000 ซื่อๆ อยู่
มันถืกโพดเด้อจ้ะ
อุตส่าห์ว่าให้ 3,000 เท่าไหร่
มันจะไปถึงบ้านไหมนี่
นั่น
ถึง ที่ผมเอามาแต่พุ่นยังฮอดเลย เอา 5,000 บ่ได้บ่ บ่ 4,500 บ่ได้บ่ โอ้ย ให้บ่ได้ดอก
<laughs> ว่าขนาดอุตส่าห์ว่าให้ 3,000 เท่าไหร่เด้นั่น เขายังให้ 3,000 ซื่อ
ๆ บ่ได้ว่าเพิ่นดอก บ่เครียดเด้
เออ
เออ ของซื้อขายเพิ่นไปได้เพิ่นยังเอา
พี่น้องเบิ่งหุ่น
เอา 3,500 เด้อ
4,000
3,500
เบิ่งหุ่นงัวกับหุ่นเจ้าของงัวนี่พี่น้อง บ่ได้แตกต่างกันเลย <laughs> เฮ้ย หยุด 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 หันจะแล่นมาหากันเด้อล่ะ
ข่อยก็เอามา 3,700 ให้ข่อยเน็ตที่ 300
1,000 กับ 1,500 ยังผมบ่ขาย
นี่วางมันสายแล้วนะ จะกลับบ้านแล้วนะ
หลังจากขายงัวได้ราคาแพงๆ ก็มาหาซื้องัวถูกๆ ได้พี่น้อง พ่อใหญ่ลุก
เบิ่งว่านั่น 1,000 บ่ยานเอา บ่ยานเอาอีกแล้วมันนี่
เท่าใด เท่าใดก็
10,000 บ่ยานเอาอีก เขาให้ 10,000 อยู่นี่แหละ
เลยสุดยอด
ให้ 10,000 อยู่นี่แหละ
10,000
500 ก็ให้อยู่ แต่ผมมาลดจาก 3,000
เอาสิ เอา อย่ามาสามสิบ ข่อยขอค่ารถในเงินผมบ่มี 800 ไป
บ่ ผมก็ค่ารถมาคือกันนั่น
เพิ่นใส่เลือด
แต่ว่าตัวนี้ซื้อบ่
10,800 บ่
อันนี้ผม 350 ค่ารถมานี่ แต่ว่าผมขาดทุน 1,000 กว่าบาทอยู่แล้วแหละ
แม่นๆ ข่อยก็ยังขาด
มันบ่มีไผซื้องัวนี่ละ 10,000 ดอกซ้ำนี่นั่น ไผก็บ่ขายให้ดอก
เออ
บ่มีไผให้
ไป
ไป
เอาจูงเบิ่ง จูงเบิ่ง
ยัง อย่ามันล้ม
10,000 10,000
ล้มได้อยู่ได้ 2,000
ไปเลยโด่งๆ เลยแหละ
ขามันแข็ง
อ๋อ มันบ่มีปัญหาเลย
ขาแข็ง
มันบ่มีกำลัง มันบ่มีกำลัง เพิ่นว่า
หัวเขาเขาจำง่าย
โอ้ นั่น บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
โอ้ย มันเตะหลัก มันเตะลักมันเตะลักมันเตะลัก
เนี่ยง้อแล้วมันเจ็บ
เอ อ
อ๋องัวเขาสนตรงนึง
โอ้ยมันเจ็บอีหลี
งัว เขาจูงมาแล้วก็ส้นเขากันนะ
น่าโอ้เจ็บขา
มันเจ็บขา
อ๋อเอาเป็นยัง
บ่ได้กันหรอกเจ็บขา
ครับเป็นยัง
เออ
อย่ามันผ่า
อย่ามันผ่า
บ่ได้ก็บ่เอาถอนตัว
เออ
มันงัวยางธรรมดา
มันก็ถืออยู่ดอกฟ้าแต่ว่ามันอย่าเพิ่นเมียเพิ่นด่าเพิ่นให้ป๋าเจ้าคืนเด้เนี่ย
มันถืออยู่
ผู้ที่สองนี่ป๋าอีกย่าอีกเด้นี่เพิ่นไปแต่งดิ
เบิ่งอาการมันยางมัน
เออ
สั่นต้องเจ็บขาอ้าว
มันเจ็บอยู่ดอก มันเจ็บขาจ้ะบ่ยันเจ้าเกิดไปขอเมียเราอีกนะ
โอ้ ถ้าไปล้มทั้งรถเหรอเว้นเนี่ยเนาะพญาลุบเนาะ ว่ามันขาลากก็ซื้อพญาลุบบ่เจ็บดอก
งัวแค่มันยืนอยู่ซื่อๆมัน
เออ มันยางส่งนี่ซื้อๆดอกเอา ว่าเบิ่งขัดพ่อซื้อก็ซื้อ งัวน้อยงัวน้อยตัวใดเสียเมื่องัวทั้งผู้เสียงจะให้ FC ไปซื้อ ตัวใดขึ้นว่าเสียเมื่อ ใส่พี่น้องเพิ่นซื้อ
นี่เด้แม่สาวงามๆสองตัว
ตัวใดแน่ตัวใดแน่เบิ่ง ตัวไหน
นี่
ราคา
ตัวนี้8,500
8,500พี่น้องอ้าวสายเลี้ยงได้นี่
สวยๆสายเลี้ยง
คิดว่าสิเดียวเมื่อ
ครับ
อ้าว
เอาเมื่ออยู่กับตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้หนังดีแห้งเด้อพี่น้องตัวนี้ เอา FC เพิ่นคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อตัวนี้เด้อ 8,000 เนาะ
ครับ
น่าจะได้เอากลับ เพราะว่ามันเป็นงัวงาม
แมน
อยู่นี่เขาให้เป็นงัวเนื้อ มันก็เลยบ่ถือกันปานใด
ครับ
อ้าวอันนี้เด้
ตัวนั้น 5,500
5,500อ้าวน่าจะคือกัน
ครับ
ตัวนี้คือเป็นตาได้ขายอยู่
ขายอยู่แต่เขาให้บ่ฮอดทุน
ได้ 3,000 กว่าก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ
แมน เขาให้ 4,000 กว่าอยู่
4,000 กว่าอยู่บ่
แต่มันหนักแม่นะแม่มันสีดำ
อ้าว ใส่อีกตัวหนึ่งมาไล่ขึ้นเบิ่ง
ลุกเบิ้ง
ตัวนี้คือสิยับขึ้นไม่ได้จังหน่อย
ครับ
เท่าไดตัวนี้
ตัวนี้ว่า 9,500
9,500 อ๋อ เบิ่งข้างขางน้ำเนี่ยโอ้ นั่งดีตัวล่ะ
ก็นี่แหละ
นั่งดีนั่งดี
เออ
เนาะแต่บ่ฮู้เพิ่นสิซื้อไปไอ้เลี้ยงหรือสิซื้อไปเป็นเนื้อก็บ่ฮู้ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้ 8,000 คือกัน
ตัวนี้ 8,000 ตัวนี้ก็หนังโอ้งัวหนังดีไปสู่โตเลย
แมน
ถือว่าผ่าน
มัน
ตัวนี้งามเจรุด
บ่มีคนเลี้ยงนะ
อ้าว 8,000
ครับ
ตัวใดก็
9,000
9,000
ตัวนี้ก็ 8,000
8,000
ครับ
5,000
5,000
อ้าว มาเบอร์โทรเบอร์โทร
เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นเลย มันสิติดต่อง่ายเนาะ
เออ
099
099
290
290
7025
7025อ้าว
ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์
ครับ
อ้าว
ติดต่อไปเลยเบอร์นี้ได้
ติดต่อเลยคุณวุฒิพงษ์อ่อนคำ
ครับ
เพิ่นคอมเมนต์มาถามเพิ่นว่าให้เบิ่งห้องพี่น้องทั้งภูสิงห์กับภูขัน พอซื้ออยู่ได้พี่น้องต่อเพิ่นเอา
ต่อรองราคาได้
ต่อรองไปเบิ่งเพิ่นเอาตัวนี้ก็ได้เม็ด ตัวนั้นน่าจะได้เม็ด20ตัวนี้ก็ได้สูงประมาณเม็ดหนึ่งล่ะตัวนี้งามอยู่
เม็ดกัวเม็ด10
ตัวนี้ก็ประมาณ80 เซนเนาะ
ครับ
พอซื้อบ่สุดโตล่ะ พูดถึงว่าน่ะ พอเบิ่งอยู่
พอเลี้ยง
พอเลี้ยง ซ้ำสิเลี้ยง เอาไปเฮ็ดเนื้อก็ยังได้เลย ราคานี่ เหลือแต่แม่มันขายง่ายอยู่ดอกบัดนี้
มันคิดว่าสิย่างแน่ มันบ่มีคนเข้า